ตำรวจนะครับคุมตัวมือปืนป๊อปคอร์นไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณแยกหลักสี่โดยมีตำรวจคุ้มกันความปลอดภัยโดยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันคัดค้านการประกันตัวมือปืนป๊อปคอร์นพร้อมเร่งขยายผลหาที่มาของอาวุธปืน M16 นะครับแล้วก็ผู้ร่วมก่อเหตุอีก 3 คน พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องควบคุมตัวนายวิวัฒน์ยอดประสิทธิ์หรือท็อปมือปืนป๊อปคอร์นวัย 24 ปีทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้ง 8 จุดหลังใช้ปืน M16 ยิงใส่กลุ่มผู้สนับสนุนการเลือกตั้งที่แยกหลักสี่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า IT Square เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์โดยมีกำลังตำรวจหน่วยปราบภัยรีพินาศและตำรวจฝ่ายสืบสวนคุ้มกันเป็นจำนวนมาก จุดแรกนะครับผู้ต้องหาได้เดินจากถนนแจ้งวัฒนะมาหยุดหัวมุมถนนริมต้นไทรฝั่งตรงข้าม IT Square จากนั้นได้เดินข้ามถนนกำแพงเพชร 6 มายังลานจอดรถสถานีรถไฟหลักสี่ก่อนที่จะเดินมารับอาวุธปืนใกล้กับวินรถจักรยานยนต์จากนั้นได้ข้ามถนนมายังป้อมจราจรที่บริเวณแยกหลักสี่ จากนั้นนะครับได้เดินไปที่บริเวณเสาต่อหม้อใต้สะพานข้ามแยกหลักสี่เพื่อสังเกตการกลุ่มผู้สนับสนุนการเลือกตั้งและมือยิง และจุดสุดท้ายคือที่เชิงสะพานข้ามแยกหลักสี่ซึ่งเป็นจุดที่นายวิวัฒน์ถอดหมวกไหมพรมและถูกถ่ายภาพเอาไว้ก่อนที่จะหลบหนีไป นายวิวัฒน์รับสารภาพว่าเป็นผู้ที่ใช้ปืน M16 ด้ามสั้น ยิงใส่ภายในถุงป๊อปคอร์นนะครับ เข้ากับผู้ชุมนุมฝั่งตรงข้ามจริงทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นอัมพาต1คนและเข้ามาเป็นการ์ดกปปส.เวทีแจ้งวัฒนะตั้งแต่มีการชุมนุมโดยทำหน้าที่เป็นการ์ดเวทีแจ้งวัฒนะในกลุ่มองค์ดำกับเพื่อนชื่อนายเม่น
จังหวะนั้นคือผมก็ไม่คิดว่าจะออกไปครับ แต่ว่ามีคนมาฝากของว่าคือเขาฝากว่าจะเข้าห้องน้ำ แล้วก็มีเหตุพอดีตรงหลักสี่คนขึ้นวอแบบเรียกออกไปกันเยอะเลยครับ
พลตำรวจโทวินัยทองสองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับยืนยันว่าตำรวจได้แกะรอยพฤติกรรมของนายวิวัฒน์มานานแล้วจนพบว่านายวิวัฒน์ได้นั่งรถออกจากพื้นที่การชุมนุมถนนแจ้งวัฒนะโดยมีเป้าหมายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีตำรวจจึงนำกำลังติดตามและจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
คือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะครับเราได้ตรวจสอบจากกล้องต่างๆเนี่ย ก็พบว่าหลังจากที่เขาสวมไอ้โม่งใช้อาวุธปืนสงครามยิงแล้วเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาได้เปิดหมวกขึ้นมานะครับซึ่งก็เป็นภาพที่ได้ให้สื่อมวลชนดูแล้วในคดีนี้เนี่ยถือว่าเราได้ภาพจากเขาเรียกอะไรสื่อมวลชนเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยจะค่อนข้าง ง่ายกว่าคดีอื่นครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแจ้งข้อหากับนายวิวัฒน์ในความผิดฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุผลสมควรและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวพร้อมขยายผลเพื่อหาอาวุธปืน M16 ที่นายวิวัฒน์ รับสารภาพว่าได้มาจากหัวหน้ากาดเวทีการชุมนุมถนนแจ้งวัฒนะต่อไป